เดี๋ยวพูดยาวนิดนึงนะคะจะบอกว่าถ้าอยู่ไต้หวันมาคือหนึ่งเนี่ยงานไต้หวันเนี่ยเขาจะมีสองอย่างเนาะงานมีทักษะกับงานไม่มีทักษะถ้างานไม่มีทักษะเนี่ยรู้สึกจะเหมือนมันเหมือน,น,นงานโอทีงานเป็นงานอุตสาหกรรมงานอะไรทั่วไปเนาะหรือว่างานก่อสร้างทั่วไปก็จริงๆถ้าทําพวกกลุ่มงานก่อสร้างทั่วไปคือ จะบอกว่าหนึ่งกลับมาดูจริตแล้วกันเนาะไม่ว่าคนอายุสี่สิบเนี่ยทอไไา,ยอ,ยาทอะไรได้หลายอย่างไหมทําอะไรได้หลายอย่างคือขอให้ทุกคนนะคะดูมวลรวมจากจริตเนาะจริตของเราหมายความว่าด้วยปกติอะเออถ้าก่อนหน้านั้นเราเคยไปแบบงานไม่มีทักษะอาทิเช่นไม่มีทักษะก็คือสี่บทบทบาทของเราไม่มีทักษะก็คือพวกกลุ่มงานโรงงาน กลุ่มงานอะไรพวกเนี้ยที่เขาเรียกว่ามันไม่ได้เป็นสเปเชียลเฉพาะทางอะอายุ40แล้วสิ่งที่เราควรจะไปสเต็ปต่อสำหรับอาจารย์อาจารย์คิดว่าควรจะมีทักษะทักษะที่เป็นของคนไทยแล้วเป็นทักษะที่ทำมาหากินได้จริงๆทักษะเนี่ยคือหมายความว่าอาชีพที่อาจารย์แนะนำก็มันจะมีอยู่ประมาณ3กลุ่มใหญ่ๆที่เป็นกลุ่มคนไทยแล้วก็ไปทำมาหากินเมืองน,นอกได้หนึ่ง กลุ่มอาชีพป,ประเภทอาหารนะคะ,กล,ะ,ะาาก,ลกลุ่มประเภทอาหารกลุ่มสองกลุ่มประเภทนวดนะคะเพราะว่าเนี้ยชื่อเสียงเมืองไทยก็เรื่องหรือสามเก็นกลุ่มช่างนะคะแต่ว่าดีเทลของแต่ละตัวก็จะมีความต่างไปอีกอย่างเช่นอยู่ดีๆคุณนวดสมมุตินะคุณเป็นเสกเมนอาหารอะอยู่ดีๆคุณจบคุณจบมาใหม่ๆสมมุติว้าคุณมาเรียนคาดอาหารแล้วคุณจะบอบ เนี่ยผมไปยุโรปไปเลยได้ไหมเดีบเงินเดือนที่แบบแสนกว่าเลยได้ไหมคือคือคุณก็ต้องกลับมากลับมากลับมาก่อนนืกออกใช่ไหมว่าคือหนึ่งอย่างเหมือนเหมือนคนเราอะเรียนเรียนสกิลทักษะใหม่อะยังไงมันก็ต้องมีเวลาให้เซร็ตัวเสรตัวหมายความว่าเอออาจจะมีเวลาช่วงหนึ่งที่คุณอาจจะต้องแบบ 10, 20, 000, หมื่นสองหมื่นค่อยๆไต่ทีละสเต็ปแล้วก็เดินไปก่อนไปประเทศที่อาจจะเล็กก่อน นะคะคแล้วก็เก็บประสบการณ์นวดก็ถ้าเป็นสำหรับผู้ชายนะคะในวัย40กว่าก็ยังทำได้อยู่ไหมทำได้อยู่นะคะ mm hmm. ก็อย่างนวดเนี่ย mm hmm. ก็จะเป็นตนํวบันอบกลางนะคะนวดก็เป็นทักษะที่จริงๆมันเป็นมันเป็นสกิลด้วยเลเบอร์ด้วยสกิลด้วยแรงงานด้วยคืออย่างน้องหลายคนก็คือมาเรียนปริญญาตรีเนาะน้องเด็กๆมาเรียนก็ ประมาณเดือนหนึ่งก็คือรอบไปเราก็มีเคสน้องที่อยู่ไต้หวันมาก่อนแล้วก็มาเรียนก็มีนะคะเป็นน้องผู้ชายก็สกิลแบบนั้นสกิลแบบนั้นก็ประมาณหนึ่งเดือนเสร็จแล้วก็ไปทํางานในสายงานจริงๆถ้าอย่างกลุ่มตะวันออกกลางก็มีเลกเล้กเงินเดือนก็จะประมาณแบบสามหมื่นสี mm, ่หมื่นโดยประมาณสามหมื่นกว่าแล้วก็บวกอะไรก็ว่าไปหนึ่งสองสามสี่คือทุกอย่างมันมีสกิลเดิอนอะ คือถ้าอย่างน้องผู้หญิงก็จะมีคือแบบคือผู้หญิงจะมีานวดมากกว่าผู้ชายแต่โดยปกติก็คือนวดก็เป็นอาชีพที่เอยู่กับคนไทยแล้วก็คนไทยเขาเรียกว่ามี competitive advantage ก็คือมีความสามารถในการแข่งขันสูงถ้าเทียบระหว่างนวดไทยกับนวดของฟิลิปปินส์หรือว่านวดของเอเชียอินโดอะไรอย่างเงี้ยคนไทยจะได้รับการยอมรับด้านนวดมากกว่านะคะ ต่อมาสกิลทางช่างสกิลทางช่างเนี่ยมันก็จะดิเพนดิเพนก็คือสอนภาษาอังกฤษด้วยเนาะดิเพนก็คือแล้วแต่ออประเทศหมายความว่าดิเพนก็คือหมายความว่าของแต่ละประเทศก็จะอัตราค่าจ้างแรงงานไม่เหมือนกันแต่มันต้องยึดถึงความถนัดของคุณเป็นที่ตั้งคือหนึ่งถ้าเป็นเรานะ อย่างของโรงเรียนเราวางเซตติ้งของเซตติ้งของเด็กคือหรือว่าต่อให้คนแก่ก็ตามพูดอย่างนี้นะนะคนแก่ก็ตามคือแก่แบบยังมีแรงอยู่เราจะอัดสกิลเวิร์เกอร์เขาไปคือไม่ปูนเขาจากเป็นช่างปูนก็ช่างปูนแล้วก็แบบเรียนประมาณไม่เกินหนึ่งเดือนช่างไม้ก็ช่างไม้นะคะช่างเหล็กช่างเชื่อมก็ช่างเชื่อมนะคะเชื่อมเนี่ยมันก็จะมีเลงตั้งแต่ เพิ่งได้เป็นคล้ายๆกับเชื่อมติก 3G หรือว่าเชื่อมแบบ 6G หรือว่าเชื่อมประกอบท่อคืออย่างรอบที่แล้วที่เราไปดูงานที่กลมพัฒเนี่ยช่างเชื่อมปกติเนาะแล้วก็ก็ไปแอดออนความสามารถก็เข้าไปด้วย e7 เข้าเกาหลีด้วยของซัมซุงนะคะประเทศต่างๆขาดแคลนไหมขาดแคลนคะ่ะขาดแคลนรอบที่แล้ว อย่างเซตขออนุญาตรีเฟอร์ท่านพี่บรรจงนิดหนึ่งเนาะพี่บรรจงก็งานเรื่องช่างเขาก็ไปได้งานของของออสเตรเลียมาประกอบทอ่อจะใช้แบบชนิดวีซ่าหกรแต่ว่าไม่ใช่วีซ่า600้วีซ่าชนิดสี่เข้าเฉพาะ6เดือนของออสเตรเลียคือแต่ว่ามันต้องโชว์สกิลแบบชัดมากว่าแกเป็นสเปเชียลลิสต์นะเฉพาะทางจริงๆคือ1เนี่ย คือคุณจะไปทางไหนวันนี้ขอพูดยาวมากเลยนะคุณจะไปทางไหนก็ช่างขอให้ตัวคุณนั้นรู้จริตของตัวเองก่อนแล้วก็งานช่างถ้าคุณถามเรางานช่างเนาะว่าสกิลเออสกิลเงินเดือนประมาณเท่าไหร่ขึ้นจริงอย่างงานของเกาหลีมันก็เจ็ดแปดน่าจะได้อยู่ถ้าคุณเป็นเงินไทยถ้าเป็นของอ อิสราเอลก็อาจจะเจ็ดแปดเหมือนกันนะคะแล้วก็รวมถึงของแต่ละประเทศแต่งานช่างมันก็ถ้าในประเทศดีๆก็ประมาณ3 4ก็ก็ก็ได้อยู่แล้วนะคะ3 4มี่หอย่างเงี้ยแต่มันขึ้นอยู่กับว่าความสามารถว่าคุณเก่งขนาดเวลไหนเนี่ยคือหนึ่งเนี่ยแต่กลุ่มพวกเนี้ยคือถ้าเป็นเด็กเรา ในคำว,ว่าถ้าเรารปลูกเด็กเราใหม่อย่างตอนนี้ที่เราวางเซตติ้งบริษัทใหม่เซตติ setting, setting ้งเซตติ้งเด็กตั้งแต่อายุ20่ะเราจะเลี้ยงเด็กตั้งแต่เลี้ยงเสร็จแล้วก็เลี้ยงเรียนไม่เกินหนึ่งเดือนไม่ว่าสกิลอะไรแล้วเตะให้มันไปทำงานซะนวดก็เหมือนกันแต่นวดเนี่ยเออนวดเนี่ยไปเร็วกว่าอันนี้พูดตรงๆนะนวดไปเร็วกว่าอาหารก็ไปเร็วกว่า แต่ช่างนี่มันขึ้นอยู่กับจริตด้วยนะจริตจริตคือเราไม่รู้ว่าภูมิอันเก่าของคุณนะเป็นแบบไหนและการที่คุณทำอะไรบางอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับจะบอกว่าคือเราอยากให้ทุกคนนะคะไปมองจุดถึงความสัมพันของการเรียนนิดนึงคือหมายความว่า คือโอเคอย่างเด็กเกาบางคนน่ะเป็นน้องบางคนเป็นพื้นฐานปริญญาตรีมาแล้วเขาแอดออนวิชาชีพแล้วเสร็จเขาพุ่งเลยเพราะว่าเงื่อนไขของแต่ละประเทศมันต่างกันบางคนมาชอบมานั่งถามแล้วว่ามีประเทศไหนมีแบบไหนมีอะไรยังไงคือหนึ่งเนี่ยปกติเวลาเราคุยกับเด็กเราคุยเยอะคือหนึ่งยูดีแคร์อยู่ตัวของยูมาให้ไอดูก่อนได้ไหมดีแคร์ care, หมายความว่าสำแดงมาก่อนว่า สมมุติว่าก่อนหน้านั้นเคยทําอะไรเคยทําอะไรเคยเป็นอะไรมีประสบการณ์ด้านไหนแล้วเราจะดูว่าเฮ้ย <c oughs> มันจะต้องเรียนแอดออนอะไรเพิ่มไหมแล้วสกิลเขาประมาณไหนเพราะว่าคือหนึ่งงานต่างประเทศเนี่ยมันจะต่างกันในที่หนึ่งคือสมมติว่าไซงานใช่ไหมสออย่างงานไต้หวันถ้าคุณไปแบบไม่มีทักษะมันก็จะไม่ได้เกณฑ์เรื่อง ความเรามีเด็กอย่างเราเนี่ยมีเด็กคนนึงเป็นเด็กอาหารก็เก่งมากมันอยู่ในอาหารมาสิบกว่าปีแล้วน้องจบแค่มสามอ้าววุฒอาหารเนี่ยจริงๆไต้หวันก็เหมาะกับเขามากแต่วุฒอาหารของไต้หวันน่ะเขาเอาอยู่ที่มหขึ้นอย่างเงี้ยเอาที่มหขึ้นไอ,ไอคนนี้ก็ก็ไม่ได้แล้วนึกออกใช่ไหมคือเงื่อนไขของแต่ละประเทศมันมีด e พเ n นออน ดิพเอนออนคือเงื่อนแบบไหนที่สถานทูตจะปล่อยผ่านวีซา่าเงื่อนแบบไหนที่คือหมายความว่าคุณคือคุณมีเงินให้เราน่ะแหละมีความสามารถให้เรานายจ้างเลือกคุณแต่มันต้องมานั่งดูเอกสารอีกว่าเฮียสถานทูตเงื่อนไขคนนี้คุณสมบัติคนนี้สถานทูตจะปล่อยให้ไอคนนี้ผ่านได้ไหมหนึกออกใช่ไหมถ้าการทำงานแบบจัดหาเป็นแบบนั้น นะคะการการถ้าการทำงานแบบถ้าเป็นโรงเรียนก็จะพูดอีกอย่างหนูลูกค้าเอาเครื่องดูดควันไปภูเกต็ตลูกค้าเป็นฝรั่งโอเคก็คือก็คือเราทำคือเราเป็นคนที่ทำงานเยอะทำงานละเอียดอะแล้วก็มันขึ้นอยู่กับโชคและวาสนาของเด็กแต่ละคนด้วยเพราะว่าเวลามันก็จะมาต่างกัน แต่ถามว่าเรามีโรงเรียนเพื่อเราโรง,งเรียนเพื่อเอกสารเราอ่ะจะได้ถูกต้องแล้วเด็กอ่ะมีการเรียนแต่เขาจะได้อยู่ประเทศไหนเข้าไปเวลไหนมันต้องดูบริบท